พงษ์พัฒน์ วชิรบรรจงจากกุหลาบสีดำค่ะ
สับสนไปหมดแล้ว
แด่ดวงวิญญาณของป๋าสอสมชายอัศนจินดาที่เป็นต้นแบบชีวิตของผมมาโดยตลอด ละครเป็นศิลปะ ร่วม เก่งคนเดียวไม่ได้ ผู้กำกับคือคนที่ เก่งทางด้านใช้คน จริงๆตัวผู้กำกับไม่เก่งเท่าไหร่ ทีมงานดี ฝ่ายศิลป์ดีนักแสดงดีทุกฝ่ายดี งานเลยออกมาดี ขอบคุณทุกๆฝ่าย ขอบคุณ แดง ภรรยาตลอดชีวิตของผม ผู้กำกับยอดเยี่ยมประจำปี 2549 ไม่ได้หมายความว่าเป็นผู้กำกับยอดเยี่ยมตลอดไป ปีหน้าไม่ใช่ผมแน่ๆครับ ทุกๆท่านที่อยู่ที่นี่และก็ทำงานอยู่มีหวัง ผมหวังที่จะส่งกำลังใจตรงนี้ให้กับผู้ที่ทำงานเบื้องหลังทุกคน สู้ต่อไปครับถึงแม้ว่าท่านจะไม่มีอะไรติดตัวเลยอย่างน้อย คมชัดลึกมองเห็นครับขอบคุณครับ